เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 4 ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ข้อ 6 กันเลยค่ะ ข้อ 6 นะคะถามว่าข้อใดเป็นช่อดอก ช้อย 1 ดอกบัว 1 ดอก ช้อย 2 ดอกมะลิ 1 ดอก ช้อย 3 ดอกมะเขือ 1 ดอก ช้อย 4 ดอกมะม่วง 1 ดอก และช้อย 5 ดอกทานตะวัน 1 ดอกค่ะ สำหรับข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่า ช่อดอกเนี่ยมันคืออะไร เราสามารถแบ่งประเภทดอกไม้ได้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูเลย ก็คือการแบ่งประเภทเป็นดอกเดี่ยวหรือว่าดอกช่อเนี่ย เราจะแบ่งประเภทตามจำนวนของดอกบนก้านชูดอกค่ะ ถ้าเราแบ่งประเภทของดอกตามจำนวนดอกบนก้านชูดอกเนี่ย เราก็จะแบ่งออกได้เป็น2กลุ่ม นั่นก็คือดอกเดี่ยวกับช่อดอกนั่นเอง ดอกเดี่ยวเราอาจจะเรียกได้ว่า solitary flower ค่ะ ส่วนดอกช่อ หรือว่าช่อดอกเนี่ย เราจะเรียกว่า inflorescence มาดูประเภทแรกกันก่อนก็คือดอกเดี่ยว ดอกเดี่ยวเป็นยังไง ดอกเดี่ยวก็คือดอกที่มี1ดอกบนก้านชูดอก แต่ละดอกเนี่ยเจริญมาจากตาดอกค่ะ แล้วตัวอย่างของดอกเดี่ยวเช่นอะไรบ้าง เช่นดอกจำปี มะเขือเปราะ ดอกบัว ดอกกุหลาบ ชบา พู่ระหง เป็นต้น อันนี้ก็คือ ตัวอย่างของดอกเดี่ยวนะคะ ต่อมาเรามาดูช่อดอกกันบ้าง ช่อดอกเนี่ยก็คือดอกซึ่งมีดอกย่อยมากกว่า1ดอกบนก้านชูดอก เช่นอะไรบ้าง เช่นจามจุรี ทานตะวัน บานไม่รู้โรย กล้วยไม้ ข้าว กะเพรา ผักบุ้ง กล้วย เป็นต้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของช่อดอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยน้องๆก็รู้จักลักษณะของดอกเดี่ยวและช่อดอกกันไปแล้ว เราย้อนกลับไปดูโจทย์กันค่ะ โจทย์เขาถามว่าข้อใดเป็นช่อดอกใช่ไหม ดอกบัว ดอกมะลิ ดอกมะเขือ ดอกมะม่วง และดอกทานตะวัน ก็คือทั้ง4ช้อยแรกเนี่ย มันเป็นดอกเดี่ยวหมดเลย ก็คือมี1ดอกบนก้านชูดอกเนอะ ส่วนดอกทานตะวันจะมีลักษณะเป็นช่อดอกนะคะ ก็คือ มีดอกย่อยมากกว่า1ดอกบนก้านชูดอกเนอะ อันนี้ถ้าน้องๆไม่เคยเห็นดอกของมันจริงๆเนี่ย ก็อาจจะต้องจำนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเรา รู้แล้วว่า ดอกไม้ชนิดไหนเป็นดอกเดี่ยวหรือว่าช่อดอกเนี่ย ก็ตอบข้อนี้ได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นสำหรับข้อ6จึงตอบข้อ5นั่นเองค่ะ แต่ว่า คือสำหรับข้อนี้เป็นการแบ่งดอกไม้ตามประเภทของดอกตามจำนวนบนก้านชูดอกใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งประเภทดอกไม้มันยังมีการแบ่งด้วยเกณฑ์อื่นๆอีก เพราะฉะนั้นพี่อยากเพิ่มเติมความรู้ให้น้องๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราสามารถแบ่งประเภทของดอกเนี่ยตามเกณฑ์อื่นๆได้ยังไงบ้างนะคะ มาดูอันแรกกันเลยก็คือ การแบ่งประเภทของดอกตามองค์ประกอบของชั้นต่างๆทั้ง4ชั้นค่ะ องค์ประกอบ4ชั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือมี กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทก็คือดอกสมบูรณ์และดอกไม่สมบูรณ์ค่ะ ดอกสมบูรณ์หรือว่า complete flower ส่วนประเภทที่2นะคะก็คือ ดอกไม่สมบูรณ์ หรือว่า incomplete flower ค่ะ สำหรับดอกสมบูรณ์เนี่ยก็คือจะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมดครบ4ชั้นก็คือ กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียส่วนดอกไม่สมบูรณ์ก็ตรงข้ามกันคือขาดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ2อย่างหรือ3อย่างก็คือพูดง่ายๆคือมีไม่ครบ4ชั้นนั่นเองมาดูตัวอย่างกันดีกว่า สำหรับดอกสมบูรณ์เนี่ยอย่างเช่น ดอกชบา พู่ระหง กุหลาบ ต้อยติ่ง พริก มะลิอะไรพวกนี้เป็นตัวอย่างของดอกสมบูรณ์นะคะส่วนดอกไม่สมบูรณ์เช่นอะไรบ้าง ดอกไม่สมบูรณ์เช่น หญ้า ตำลึง มะละกอ ฟักทอง ข้าวโพดเป็นต้น อันนี้ก็ เป็น ตัวอย่างของดอกไม่สมบูรณ์นะคะ ต่อมาเรามาดูการแบ่งอีกประเภทหนึ่งคือแบ่งตาม การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะแบ่งตามองค์ประกอบของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ก็คือจะแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทเช่นเดียวกันค่ะ ได้แก่ดอกสมบูรณ์เพศ หรือ perfect flower และประเภทที่2ก็คือดอกไม่สมบูรณ์เพศค่ะ หรือ imperfect flower นั่นเอง ตัวอย่างของดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ก็อย่างเช่น ชบา มะเขือ กุหลาบ ดอกสมบูรณ์เพศเนี่ย พี่ลืมบอกคำนิยามไปก็คือหมายถึงดอกที่มีทั้งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ในขณะที่ดอกไม่สมบูรณ์เพศเนี่ย ก็คือมีแค่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ หรือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเอง ตัวอย่างของดอกไม่สมบูรณ์เพศก็อย่างเช่น ฟักทอง แตงกวา มะเดื่อ มะยม หมาก ข้าวโพดนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งตามองค์ประกอบ4ชั้น และแบ่งตามองค์ประกอบของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นั่นเอง ต่อมามันยังมีวิธีการแบ่งอีกประเภทหนึ่งค่ะ ก็คือแบ่งประเภทตามตำแหน่งของรังไข่เทียบกับฐานรองดอกค่ะ เราก็จะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ ดอกที่มีรังไข่อยู่เหนือฐานรองดอก หรือเรียกว่า superior ovary ค่ะ ส่วนประเภทที่2นะคะคือ ดอกที่มีรังไข่อยู่ใต้ฐานรองดอก หรือเรียกว่า inferior ovary นั่นเอง โดยตัวอย่างของ superior ovary นะคะก็คือ เช่นพวกดอกมะเขือ จำปี ยี่หุบ บัว บานบุรี พริก ถั่ว มะละกอเป็นต้นค่ะ ส่วนตัวอย่างของ inferior ovary หรือว่าดอกที่มีรังไข่อยู่ใต้ฐานรองดอกนะคะ ก็อย่างเช่น ฟักทอง แตงกวา บวบ ฝรั่ง ทับทิม กล้วย แล้วก็พลับพลึงเป็นต้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการแบ่งประเภทของดอกนะคะ ก็คืออย่างแรกมีการแบ่งตามจำนวนดอกบนก้านชูดอกนะคะ ก็แบ่งออกได้เป็นดอกเดี่ยวแล้วก็ช่อดอก อย่างที่2คือแบ่งตามองค์ประกอบ4ชั้น ก็จะแบ่งออกได้เป็นดอกสมบูรณ์กับดอกไม่สมบูรณ์นะคะ อย่างที่3คือการแบ่งตามองค์ประกอบของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ก็แบ่งได้เป็นดอกสมบูรณ์เพศและดอกไม่สมบูรณ์เพศ และสุดท้ายนะคะ เป็นการแบ่งตามตำแหน่งของรังไข่เทียบกับฐานรองดอก ก็แบ่งได้เป็น2ประเภทเช่นเดียวกัน ก็คือ ดอกที่มีรังไข่อยู่เหนือฐานรองดอก กับดอกที่มีรังไข่อยู่ใต้ฐานรองดอกค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแบ่งประเภทของดอกไม้ที่น้องๆควรรู้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ